ตกลงกันว่าจะมาด้วยกันตั้งแต่แรกแล้วครับ แล้วพอดีน้องน้องอิงไม่สบาย
คุยข่าวการเมืองกับคุณโจธีระครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับแน่นอนว่ากลุ่มหลากหลายทางเพศเนี่ยนะฮะจะเป็นกำลังสำคัญเขาเรียกเป็นฐานเสียงสำคัญของบรรดาพรรคการเมืองคือตอนนี้แต่ละพรรคการเมืองเขาก็ให้ความสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
และนี่กฎหมายเรื่องสมรสเท่าเทียมกำลังจะเข้าสภาวันวันที่แปดเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอจับตาเพราะเมื่อวานเนี่ยมีงานใหญ่เลยเขาเรียกบางกอกนฤมิต
ค่ะ
สองพันยี่สิบสอง เนี่ยกลุ่มแห่งความหลากหลายทางเพศเมื่อวานโอ้โหเป็นพาเหรดอย่างยิ่งใหญ่เดี๋ยวพาไปชมภาพนี้ครับ นี่แหละฮะเป็น LGBTQ พลัส ในประเทศไทยเมื่อวานเขารวมตัวกันเยอะเลยนะครับ เป็นพรายพาเหรดเดินขบวนเฉลิมฉลองคือเดือนนี้มิถุนายนเขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความเสมอภาคความเท่าเทียมทางเพศความภาคภูมิใจเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
นี่จัดขึ้นยิ่งใหญ่มากครับในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละฮะชื่อว่าบางกอกนฤมิต สองพันยี่สิบสอง หัวขบวนตั้งต้นตั้งแต่วัดแขกไปจนถึงหัวถนนสีลมครับก็มีการเดินพาเหรดชูป้ายเรียกร้องเรื่องเปิดภาพกว้างสิทธิเสรีภาพทางเพศนะครับความหลากหลายกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยเดี๋ยววันที่แปดเข้าสภา กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิทธิของพนักงานบริการทางเพศเขาเรียก sex worker เรื่องการทำแท้งปลอดภัยผ้าอนามัยฟรีนี่
ค่ะ
สิทธิของ LGBTQ พลัส ในสถานศึกษา แน่นอนครับเสียงเริ่มดังขึ้น
อืม ๆ
แล้วคนก็ยอมรับกันมากขึ้นนะครับถ้าคุยกันด้วยเขาเรียกว่าเป็นเหตุเป็นผลก็ทุกคนก็ย่อมมีสิทธิ์ของตัวเอง
ค่ะ ใช่
โอ้โหแน่นอนงานนี้พรรคการเมืองกลุ่มการเมืองส่งตัวแทนเข้าร่วมเยอะเลยนะครับไทยสร้างไทยส่งนาวากาตรีสิทธาธิวารีนี่อดีตผู้สมัครผู้ว่าเนี่ย
นี่
จากผู้พันปุ่นเขาเรียกแดดญี่ปุ่นไปแล้วนะเดี๋ยวนี้
อ๋อ เหรอ
เออ นะฮะเพื่อไทยมีคุณตรีชฎาศรีธารารองโฆษกนะครับ
<chuckles>
ก้าวไกลก็ส่งครูทันธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์และรังสิมันต์โรมเข้าร่วมพรรคกล้านี่คุณกรณ์จติกวณิช
ค่ะ
หัวหน้าพรรคมาเองเลย โอ้เมื่อวานนี้คือคักมากนะครับ
อ๋อ ค่ะ
กลุ่มการเมืองคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนี่กลุ่มนปช กลุ่มราษฎรอานนท์นำพาพานุพงษ์จากนอกนี่ก็เข้าร่วม <laughs> คุณกรณ์ ลายลายพรางมาเลย
ค่ะ
นะฮะโอ้แต่ว่าเมื่อวานมีนี่ทักกับใครทักกับผู้ว่าชัชชาติ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ๆ
เมื่อวานมีสีสันนิดหนึ่ง
ค่ะ
โอ้โหคนก็ตกอกตกใจเกิดอะไรขึ้น ภายในงานบางกอกนฤมิตไพรเนี่ยนะครับนี่
คือคุณลีน่า
แม่มา
ลีน่าจัง
เออโอ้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 
แม่มา อ้าว
ไปโวยวายแบบไม่พอใจทำไมฉันไม่ได้นั่งรถเปิดประทุนของทีม Miss Universe
อ๋อ
เพราะฉันก็สวยไม่แพ้กันเลย
โอ้โห
นะฮะสวยกว่าปุ้ยปิยาพรแสนโกติกผู้อำนวยการกองประกวดซะด้วย
อ่ะแม่
คุณลีน่าบอกว่าเนี่ยไม่ปุ้ยขโมยซีนฉันไปหมดเลย
นี่ นี่เห็นไหม
เออ
โอ้โหโวยวายโวยวายต้องไปเคลียร์ชี้หน้ากันซะหน่อย เดี๋ยวไปดูซิมันจบยังไง
ฉัน
แม่
มีสิทธิ์อะไรมาแย่ง
ช้างไหมเห็นช้าง
เห็นสู้ฉันไม่ได้หรอก
สู้ไม่ได้ใช่ไหมแม่คือตำนาน
ควรไปนั่งอยู่บนนั้น
รู้เรื่อง
ไม่ใช่มันมันเป็นใคร
แม่ขอให้แม่ปุ้ยลงเลย
ไปบอกให้เขาลง ยศ ฟ้าพรหมสอนบอกให้ฉันนั่ง แม่ปุ้ยไม่มีสิทธิ์ ฉันสวยกว่าแม่ปุ้ย
ใช่ใช่
ยอมคุณแม่ลีน่าฉันต้องเป็น Miss Universe in Thailand ให้ไหมให้นั่งไหม
อ๋อให้นั่งเปล่า
ลองขึ้น
ให้คุณแม่ขึ้นมาหน่อยเรานั่งได้สามคนคุณแม่
อุ้ยมงหลุด
อุ้ยแม่มง
มงหลุด
อ่ะสมใจ
โอ้ ยอ่ะได้ขึ้นแล้วอุ้ยกลัวชุดแม่จะหลุดมากเลยเมื่อกี้ตอนกระโดดอ่ะโอ้กลัวมันจะพรวดออกมานะแม่
แม่ save มาดี
อ่า
อ๋ออ๋อแม่ล็อกไว้นะ
อ่าสมใจเลยโอ้คนหัวเราะคึกคักกันจริงๆแล้วคุณผู้ชมเฉลยแล้วกัน
อ่ะ
แสดงกันแหละนะครับอ่าเป็นไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรหรอกแบบเขา
อ๋อ
เตรียมกันมาก่อน
รู้กันอยู่แล้ว
อ๋อมีการปล่อยคิวอย่างเงี้ยเหรอฮะ
นะ นะครับอ่าทีนี้โอ้โหแต่ที่ยิ่งกว่าคุณลีน่าต้องคนนี้ฮะ
ใช่
คุณชัชชาติเลย
อ๋อเมื่อวานนี้แบบคนเยอะมาก
ตลาดแตกอ่ะ
โอ้
เออคุณชัชชาติยังคง fever อยู่นะครับเสียงกรี๊ดดังสนั่นเลยคนขอเซลฟี่กันเต็มแต่มานิ่งๆก็ไม่ใช่ชัชชาติแล้วฮะ
อืม
มามันก็ต้องมี step นิดนึง step dance เบาๆนะเดินไป
ค่ะ
dance นิดนึง นะฮะนี่
เออ
โอ้โหนะครับอ่ะทุกคนก็เลยเปิดทางตั้งขบวนนะครับ
ค่ะ
นำทีมรองผู้ว่าไปร่วมพาเหรดด้วย ก็บอกว่านโยบายเนี่ยก็เปิดพื้นที่ให้กลุ่มความหลากหลายทางเพศได้แสดงออกนะแต่กทมอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นเจ้าภาพอะไรหรอกเอกชนจัดเขายิ่งใหญ่กว่าเขาจัดดีกว่า
เออ ค่ะ
แต่จะดูแลทุกคนให้เท่าเทียมไม่แบ่งแยกไม่เลือกปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
ข้าราชการคนที่มีความหลากหลายทางเพศเคยบอกไปก่อนหน้านี้ก็เตรียมเฮได้
ค่ะ
เขาไปตรวจสอบระเบียบและเรื่องการแต่งกายตามเพศสภาพตามความหลากหลายเพศกำเนิดไม่จำเป็นต้องเป็นเพศกำเนิด
ค่ะ
คุณเป็นอยากเป็นเพศอะไรคุณแต่ง
อ่
เออ
เน้นทำงานให้ดี
า ค่
ถูก
นะครับ
ะ
คุณชัชชาติก็สนับสนุนกฎหมายสมรสเท่าเทียมจะเข้าสภาวันที่แปดนี้นะครับเพราะทุกคนควรมีสิทธิ์ควรได้รับประโยชน์นะครับฟิตจริงๆนี่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์
อืม
โอ้นะเมื่อวานจบขบวนพรายพาเหรดที่สีลมเนี่ยไปตามเรื่องการก่อสร้างสะพานข้ามแยกนรนอง
ค่ะ
จุดนี้คนบอกโอ้โหก่อสร้างล่าช้ามากแล้วมันเป็นหลายจุดถนนรวมกันน่ะถนนรัชดาพระรามสามสุนทรโกษาถนนนรนอง ไหนจะมีทางรถไฟอีกเป็นห้าแยกจุดตัดนะครับ เลยไปบอกบอกว่าต้องโหดๆกับผู้รับเหมาหน่อยนะเพราะช้าเหลือเกินสั่งปรับผิวทางรถไฟที่ขรุขระนะครับทำถนนแบบโค้งปาดมากขึ้นรถจะได้ตีวง
อืม
อืม
ยังไปอีกครับไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนไปสวนลุมพินีอันนี้ดนตรีในสวน
ค่ะ
นี่นี่โอ้โหฟิตมาก
โอ้ เปิดตัวก็ต้องแบบมีสไตล์นิดนึงนะวิ่งเข้าไปเลยนะครับนี่ข้างหลังเวทีนี่วิ่งเข้าไป
ค่ะ
เขากำลังเล่นเพลงแจ๊สเลย <laughs> โชว์สเต็ปกระโดดเต้นอีกต่างหากเดี๋ยวเข้าไปดูนี่ไปหลังเวทีละ
ค่ะ
โอ้พลังเยอะ
และที่เรียกเสียงกรี๊ดคือมี หญิงสาวคนหนึ่ง มาขอ คุณชัชชาติเต้นด้วย
เออ
อ้าวไปไปชมไปชมไปชม
อันนี้นี่นี่ โอ้โห
วันก่อนสวนรถไฟแกร้องเพลงอะไร
คือ เอ
ค่ะ
นะเจงกิสข่าน
อ
อ่า
ค่ะ
เมื่อวานโชว์ลูกคอออนไลน์โอเค
นี่มีการสลับกันร้องด้วยนี่
อ่าก็มันก็ร้องอยู่สองท่อนเนี่ยออนไลน์ก็โอเค
เออ เออสลับกับนักร้องอ่ะ
<laughs> นะครับก็สนุกดีฮะเมื่อวานนะสวิงแจ๊สนะฮะดนตรีก็วงดนตรีที่ไปร่วม ก็มีการถ่ายภาพถ่ายอะไรกับประชาชนบอกว่าเดี๋ยวจะจัดทุกสัปดาห์นะกระจายไปทั้งห้าสิบเขต นี่ก็เป็นเขาเรียกภาพบรรยากาศแล้วกันนะฮะสีสันในเมืองกรุงในขณะนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดเมื่อวานบอกไปแล้วนะครับท่านผู้ว่า ท่านก็ทำได้เหมือนกันนะ
อ่า
ท่านไม่ได้เป็นจากการเลือกตั้งก็ไม่เป็นไรเนี่ยแต่ท่านเป็นพ่อเมืองเขาเนี่ยนะฮะคนในพื้นที่เขาอาจจะรอรออยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม